ค่ะก็มาอยู่ในช่องของแพรว PerfectClipZ เช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในรายการประจำสัปดาห์นั่นก็คือ รายการ Veera อยากตอบนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคลิปก่อนๆเนี่ยที่แพรวนะคะได้ทำการตอบ คิว แอนด์ เอ ไปใช่ไหมมีคนมาทักท้วงนะคะมาท้วงติงว่านี่เนี่ยไม่ใช่ Veera นี่มันเป็นน้องสาวของ Veera นะคะที่มีชื่อว่าโคลอี้นางเนี่ยปลอมตัวเป็นพี่สาวของตัวเอง อันนี้คือแพรวนะคะทราบอยู่แล้วแต่ว่าไหนๆนางนะคะก็ปลอมตัวมาเป็นพี่สาวแพรวก็เลยตั้งชื่อรายการว่าเวล่านะคะคุณผู้ชมก็ได้รู้ชื่อน้องจริงๆสักทีเพราะปกติแพรวชอบเรียกว่าวีล่านะเพราะว่าก็เล่น อาร์ วี แหละมันก็ชื่อเหมือนกันนะวีล่าแน่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปเริ่มตอบ คิว แอนด์ เอ กันแต่แพรวคิดว่านะรายการนี้เนี่ยน่าจะอยู่ได้ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่า คิว แอนด์ เอ เนี่ยน้อยมากๆเลยนะแพรวก็เลยเอามาสิบคำถามนะคะในวันนี้นั่นเองเนาะ รายการนี้มันจะต้องปิดตัวไปแล้วก็เจ๊งเหมือนรายการอื่นๆแล้วนะคะมาคำถามแรกกันนะคะพี่เติมไปเยอะเท่าไหร่คะถ้าหมายถึงเกมไอเดนนะคะแพรวเติมไปแค่ หมื่นห้าพัน ค่ะแพรวบอกไปหลายๆคลิปแล้วนะคะว่าแพรวเนี่ยเป็นคนที่เติมน้อยนะคะไม่ค่อยเติมสุ่มเติมไปแค่ หมื่นห้าพัน นะคะเติมแค่นี้จริงๆนะคุณผู้ชมและคือขอบอกเลยนะคะว่าแพรวเนี่ยเติมใน store เกมค่ะแพงกว่าร้านเกมแบบหลายเท่าเลยนะในร้านเกมนะคะแพรวเนี่ยเสียไปเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทก็ได้ skin ทองแล้วแต่ใน store เกมแพรวต้องเสีย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเพื่อที่จะซื้อ skin ทองนะเพราะฉะนั้นแพรวก็ได้รู้แล้วนะคะว่าเราจะทำยังไงให้เสียเงินน้อยที่สุดนะคะก็เราจะต้องไปเติมในร้านเกมนะคะคุณผู้ชม คำถามข้อที่สองนะคะพี่เล่น TikTok ไหมคะคือแพรวเนี่ยอยากจะบอกว่าแพรวไม่ได้ไปเล่น TikTok แบบว่าลงคลิปนะคะแต่ว่าแพรวเนี่ยดูคอนเทนต์นะคะเลื่อนๆปาดๆไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมแพรวก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรนะคือปกตินะคะตอนแรกๆเนี่ยที่แพรวเล่นนะคะแพรวจะเล่นแบบหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะว่ามันออกไม่ได้คุณผู้ชมแล้วตอนนี้นะคะแพรวคิดว่านะมันเสียเวลาแพรวจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะแพรวก็เลยคิดว่าอ่าเข้าไปดูสักนิดสักหน่อยนะคะดูสักแบบหนึ่งนาทีถึงห้านาทีแล้วก็ออกนะคะเพราะว่าเราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นแพรวก็เลยพยายามหาวิธีออกจากแอปพลิเคชันนี้นะคะด้วยการตัดมันไปเลยตัดมันนะคะ ข้อที่สามนะคะ คิว แอนด์ เอ พี่ช่วยแนะนำแอปทำปกคลิปในคอมหน่อยได้ไหมคะ หมายถึงโปรแกรมทำชิมิแพรวนะคะแนะนำเป็น Photoshop นะคะเพราะว่าแพรวเนี่ยเป็นเด็กติว Photoshop นะแพรวก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะแพรวเป็นเด็กติว Photoshop อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มัน Photoshop มันง่ายนะคะไม่รู้มันจะง่ายสำหรับเพื่อนๆหรือเปล่าแต่มันง่ายนะคะคือมันทำได้หลายอย่างอะคุณผู้ชมมันมีฟังก์ชันมากมายเลยนะคะแพรวก็แนะนำเป็น Photoshop นะแต่ปกตินะคะแพรวเนี่ยไม่ได้ใช้ Photoshop ในการทำปกคลิปนะเพราะว่าแพรวจะแบบทำคลิปในคอมเสร็จปุ๊บแพรวก็มานั่งทำลายคาเมล่าในโทรศัพท์นะคะเออแพรวใช้แบบประมาณนี้จริงๆนะแพรวไม่ได้มี Photoshop ในคอมนะคะเฮ้ยฉันเป็นเด็กติว Photoshop ยังไงไม่มี Photoshop ในคอมงงเหมือนกันนะคำถามข้อที่สี่นะคะพี่มีตัวละครในเกม Identity ไฟว์ กี่ตัวครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้อ่าขอบคุณมากเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้เนาะแพรวมีตัวละครในเกม Identity ไฟว์ เพียงแค่สิบหกตัวนะคะซึ่งอยากจะบอกว่ามี Hunter เพียงแค่สองตัวนะคุณผู้ชมคือมีลีโอกับแมรี่ค่ะ นี่ชีวิตฉันนี่แบบไม่คิดจะเล่นฮันตัวอื่นเลยเหรอ ก็เล่นแค่แมรี่นะคะคุณผู้ชม และส่วนตัวละครเซอร์นะคะ แพลก็มีอยู่ สิบสี่ ตัวนะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ คิว แอนด์ เอ ทำยังไงถึงจะได้ใจพี่ครับ เออ เดี๋ยวถ้าเสร็จคำถามนี่เดี๋ยวไปกดใจให้เลยนะน้องชาย คำถามข้อที่หกไปกันอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะคะ พี่แพลมี skin ม่วงกี่ skin skin ทองกี่ skin ครับ เออแพลนะคะมี skin ม่วงเพียงแค่ สิบเจ็ด skin skin ทอง สิบ skin นะคะ ก็เอาไปลงทุนกับ skin ทองเยอะอยู่พอสมควรเลยนะ แต่ก็ คนมันไม่มีตังค์นี่ค่ะ มันก็มี skin แค่นี้แหละนะ ข้อต่อมา คิว แอนด์ เอ พี่ชอบ skin ม่วงและทองอะไรบ้างคะ อ่าแพลขอไม่ตอบ skin ทองของน้ำหอมละกันนะคะ คือ skin ทองที่แพลชอบนอกจากน้ำหอมกับแมรี่เนี่ย แพลชอบของแมคคานิกค่ะ ที่มันมาในวันวาเลนไทน์อ่ะคุณผู้ชม คือมันชมพูมาก คือแบบว่าแพลชอบสีชมพูแล้วแบบ skin นั้นมันตอบโจทย์นะคะ แพลก็เลยชอบ skin ทองของน้องแมคคานิกนะ และ skin ม่วงที่แพลชอบนะคะ ขอตอบน้ำหอมได้ไหมคุณผู้ชม เออไม่ดีกว่า อ่ะ skin ม่วงที่แพลชอบนะคะ นั่นก็จะเป็น skin วันๆของคุณหมอนั่นเองนะ ไม่ตอบน้ำหอมนะคะ เดี๋ยวหาว่าอวย main ตัวเองนะ คิว แอนด์ เอ พี่สูงเท่าไหร่ แพลนะคะ สูงเกือบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ แพลสูงสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม ก็น่าจะยังพอใช้อยู่นะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหยุดสูงไปแล้วหรือยังนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย คือจะไม่สูงขึ้นเลยอะหล่อน ข้อรองสุดท้ายแล้วนะคะ คิว แอนด์ เอ พี่เล่น Identity ไฟว์ มานานหรือยัง คือเล่นก่อนที่จะมาทำช่องหนึ่งเดือนนะคะ ก็คือตอนนี้เนี่ยช่องของแพลจะทำมา สิบสอง เดือน ก็คือจะทำมาหนึ่งปีแล้วใช่ไหมคะ แพลเนี่ยเล่น ไอเดน น่าจะหนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม อ่ะ เล่นก่อนที่จะมาทำช่องหนึ่งเดือนนะ เราเดินทางมาที่ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คิว แอนด์ เอ พี่แพลมีทั้งหมดกี่ skin คะ แพลไปนับรวมมาแล้วนะคะ แพลมีทั้งหมด หกสิบเจ็ด skin ค่ะ อ่าไม่ต้องตกใจนะ skin S แพลมีอยู่ สิบ skin นะคะ skin A สิบเจ็ด skin แล้วก็ skin ระดับ B สี่สิบ skin ค่ะ คุณผู้ชม รวมกันได้ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ คำถามที่เพื่อนๆเนี่ยถามกันมาในวันนี้นะคะ ก็สามารถถามกันมาได้เรื่อยๆเลยนะ รายการนี้จะได้มีต่อๆไปยาวๆนะคะ ถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ไปละค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย